พี่น้อง พี่น้อง ข่าวด่วน พี่น้อง ข่าวด่วน <laughs> ข่าวด่วนอีหยังล่ะอีกเนาะ ว่า ข่าวด่วนเรื่องที่สิไลฟ์สดซ่อยเจ้อัมราเด้ เมื่อคืนนี้เฮาก็ไปแล้วเนาะ ก็คุยกันแล้ว นางบอกว่า นางบ่กล้าพี่น้อง นางบ่กล้าเด้อ เอาเป็นว่า เอาจังซี่ <coughs> ถ้าพี่ๆท่านใด ถ้าพี่ๆท่านใดแบบว่า อยากซ่อยหั้นเด้ อยากซ่อย อยากซ่วยนาง แบบนี้ ก็ทักหาเฟซนางเลยพี่น้อง ทักหาเฟซนางได้เลย หรือว่าทักมาทางเฮาก็ได้ เดี๋ยวเฮาสิเอาเลขบัญชีของนางให้เนาะ นางบ่กล้าเนาะ เพราะว่านางย่านดราม่งดราม่าหั้นเด้ นางย่านดราม่งดราม่ามาทีหลังหั้นนะ นางก็ว่า ฉันก็หยิ่งในศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ นางก็คิดหลายคิดมากเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เว้ากัน โอเคว่า มันก็อยู่ที่โตเจ้าเด้อว่า ถ้าเจ้าโอเค เจ้าพร้อมสิไลฟ์สด เพราะว่า FC เพิ่นอยากซ่อย เจ้าก็ไลฟ์ ถ้าเจ้าบ่พร้อม หรือว่าแนวใด มีเหตุผลหลายอย่าง ก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ต้องไลฟ์ก็ได้ ก็เลยว่า นางย่านมีผลกระทบตามมาทีหลัง นางเลยบ่สบายใจพี่น้องเอ๋ย ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อยากซ่วยนางเด้อ ขอบคุณหลายๆ เฮาก็อธิบายอยู่ อันนี้นะเฮาบ่ได้เสนอไปเด้อว่า พอดีพี่ๆ FC เพิ่นอยากซ่อย เพิ่นอยากซ่อยเจ้า เพิ่นก็แนะนำมาให้ไปไลฟ์สดกับอัมราเด้อ แต่อยู่ในช่วงนี้นางก็ยังบอกว่า ไปซ่อยยายอ้อยดีกว่าเป็นหยัง นางว่า ยังเป็นห่วงยายอ้อยพุ้นใด๋มากกว่า เพราะว่าสิได้พายายอ้อยไปหาหมอมื้ออื่นนี่ ไปฟังผล ไปฟังผลตรวจเนาะ <coughs> มื้อนี้คือลมเนาะพี่น้อง กับอิหยังวะ สังเนาะ กับนางอันนี้นะ นางรุ่งทิพย์นี่นะ รุ่งทิพย์ มานะวงศ์ ลาวก็ปกติอยู่ ไปจู้จี้เพิ่นหลาย กับหยังเกาะ เจ้าก็อย่าวุ่นวายลาวหลาย คนป่วย วุ่นวายว่าซั่น จักไผวุ่นวาย แล้วปกติหม่องใด อีรุ่งทิพย์ กูขอเชิญมึงเข้าไปเบิ่งแหน่เด้อ ช่องสาวลอยนั่น ที่บ่าวออยพาอัมราไปหาหมอนะ กูขอเชิญ ขอนิมนต์มึง ขอแต่งขันห้าเชิญมึงเข้าไปเบิ่งแหน่เด้อ ว่าอัมราปกตินะ ปกป้องบ่ ปกป้องอัมราติ เป็นห่วงอัมราบ่ กูบอกว่าคันเป็นห่วงจริงละฝากเงินมา <coughs> อย่าสุมาหาคอมเมนต์หาเรื่องคนนั้นคนนี้ กูตีปากแท้ๆ ได้ โอ้ย สะเหล่อบ่เข้าเรื่องเข้าราว กับหยังเกาะ อัมราโดนหักอก อัมราอกหัก อัมราโน่นนี่นั่น สิบอกเลยว่าตอนนี้นางยังบ่ได้ปกติ ในสมองของนางนะ นางบอกว่านางบ่อยากเฮ็ดหยัง บ่อยากไปไสเดี๋ยวนี้นะ บ่ได้คิดอยากไปไสเลย เรื่องผู้ชายก็เฮาบ่ได้อยากสนใจ มันซื่อๆ อยู่ จากปกตินางสิกระตือรือร้น เว้าเรื่องผู้ชายมานางเต้นอยู่โด่งๆ แต่นี่นางผิดปกติ ย้อนว่าสมองของนางมันผิดปกติ มันยังบ่ได้หายดี อันไผว่าอัมราปกตินะ มึงเอาหยังเบิ่ง มึงเอาโปรตีนบ่เบิ่งนะ มึงลองมาสัมผัสเบิ่งดู มึงเห็นแค่ในคลิปแวบๆ แวมๆ แค่ 10 กว่านาที มึงเห็นแค่นั้น มึงตัดสินไปเรียบร้อยว่าอัมราปกติ กูอยากให้มึงมาเบิ่ง กูอยากให้มึงมาเบิ่ง แล้วมึงสิได้ฮู้ว่าอาการเจ้อัมราตอนนี้นะเป็นจั่งใด กูอยากให้มึงมาสัมผัสดู <coughs> กับเรื่องอันซ่อยเจ้นะเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากซ่อยก็ทักไปหานางเองโลด นางบ่ไลฟ์แล้ว เคารพในการตัดสินใจของนางเนาะ ผู้ใดที่ซ่วยนางมาก็ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเนาะ คนเบิ่งคลิปนะ เฮาบอกเลยว่ามันบ่ฮู้เรื่องส่ำคนที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันดอก แค่ดูคลิป มันไม่รู้อะไรเท่าคนที่อยู่ด้วยกันหรอก กับอิหยังเกาะว่าเจ้แสดงเอาโน่นนี่นั่น <laughs> เมื่อก่อนน่ะใช่ แต่ตอนนี้น่ะไม่ มันไม่ปกติแล้ว เมื่อคืนนี้ก็นั่งเว้ากันอยู่ คืนนี้ก็เบิ่งๆไปเนาะ ขอบคุณ FC ตัวจริงของเจ้อัมราทุกคนนะฮะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆทุกคน ส่วน FC ปลอมๆบ่ โอ๊ย ไม่อยากพูดด้วยกับพวกมึงหรอก กูรำคาญ FC ปลอมๆของเจ้อัมรานะ กูบ่อยากเว้านำพวกมึงดอก พวกบ่ได้หนังสือ ดีแต่กูจับผมมาตบเอาตบเอาแบบนั้น สมองมันกลับคืนมา ให้มันฮู้จักหยังแหน่ ให้มันฮู้เรื่องหยังแหน่ เวลาเขาเว้าหยังลงไปนะ บ่แม่นสิจ้องแต่คอมเมนต์ บ่เป็นตาสะแตก อุ้ย ขี้เดียดแท้ <coughs> มาหาว่ากูไปจู้จี้ ถ้ากูบ่จู้จี้ อัมราสิได้ไปหาหมอบ่ อัมราสิได้ไปสแกนสมองบ่ และสิฮู้บ่ว่าอัมราเลือดคั่งในสมอง หือ กูถามมึงแหน่ดู มาหาว่ากูไปวุ่นวายไปจู้จี้ คันกูบ่ไปจู้จี้พาไปหาหมอ อัมราสิบ่ตายแล้วบ่ เลือดคั่งในสมองน่ะ กูถามมึงแหน่ หมาสี่แม่มึง จะแม่นจะหาเรื่องกูคักเนาะ มึงดีส่ำใด กูถามแหน่ หึ มึงดีแค่ไหน มึงเป็นแค่คนดู มึงดีแค่ไหน หึ เวลาอัมราป่วย มึงพาไปหาหมอบ่ เวลาอัมราอยู่โรงบาล มึงบ่เป็นคนมาเฝ้าอัมรา มึงอย่าอินให้มันมาก คันอยากกูตบปากพวกมึงน่ะ น่ารำคาญ หมาเด้าแม่มึง ส่ำนี้ล่ะ